เก็บของครับเก็บของเก็บเต็นท์นะเพราะว่าเดี๋ยวคนที่นี้เบิด เออฮะ
ไม่ต้องจับ ทุกวันเลยนะ ทุกวันเลย
เออ ครับบัดนี้ เออเป็นยังเฮาเฮ็ดทาเขา เพราะว่ามันบ่
ดึงลงใต้ดิน
มันบ่ได้ใส่ เออ เออ เออเออ เก็บ เอาลงพื้นไว้รถ เอาลงใต้ไว้รถแล้วก็จังเก็บบัดนี้เอามาเก็บเล็กดัน <laughs> เออเอาวิทย์เออเอา เออออกแล้ว เออเอา กองไว้ใส่ไว้นี่ก็ได้ไหม อ่ะไว้นี่แหละ เลย ถึงไป เออ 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 เอามา อายา มาโอเครู้เรื่องจบ ตามกระแส คนเก้าอี้คนเต้นเก็บได้บ้านนี่ โอ้ เนี่ยนี่แม่จะคุ้มค่าเราเฮ้ยหม้อนี่ โอ้ มันจะคุ้มเนี่ยโอ้
เห็นหลาเขาเห็นสูตรตามเขา ตามมาให้แบบนี้ตามมาต้องสูงขึ้นเลยยัง
แก้วนี่ดอก
บ่เปลืองที่
อ๋อเสือก พุ่นโกกไม้
คลิปก็บ่ลงคลิปหัน
ป้านหันบ่เฮ้ย
ไปไว้อยู่โกกไม้พุ่น
ทางนี้ทางนี้
โอ้ยเทียน
ซอยให้เจ้าเลย ไปมัดตากผ้าจะเป็นหยัง
ตากผ้าก็ได้คือเก่า ไปไปไปผู้พลก็มาเฮ้ย
มาบ่
เออฝน
เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย ผู้ใดคือนอนเผาไผ่นะ ผู้นอนเผาไผ่อยู่พุ่น
โอ้ย นอนเฝ้าเนาะ
ถ้าต่อทางนี่ขึ้นทีเดียวเลยนะนี่นะ ไม่รอบหนึ่งบ่ เบิดเลยได้นี่เด้ เออจัดดีๆนี่ยกขึ้นเลยนี่
ตัวนี้เอาไปบ้านเดี๋ยวเราไปบ้านไปกินไปทำของที่บ้าน
ได้อยู่เพราะว่าอบตว่าได้ บ่ เอากัน ตามนั้น ขนอุปกรณ์ลงไป จัดงานต่ออยู่ที่บ้านนะครับนี่ โอ้ยหากันได้ออกจากวัดนะผม <coughs> ยัง แต่น้ำมนต์
ไปพี่ใช่ไหมพี่
น้ำมนต์ละบ่น้ำมนต์ละบ่
ทางพี่ทางพี่
น้ำมนต์ก่อนโอ้ย เหลือนี่เดียวไป โอ้โทษโทษ ผู้บ่าวไทยบ้านโน่นสะอาดเดอะซีรีส์
ทั้งรอทั้งขาว
ขอเสนอตอน
ยกโต๊ะหางแพง
ซอยงานวัด ขอเสนอตอน ซอยงานวัด <laughs> เอาแม่ลุยแม่ ต้องแนวนี้ทำงาน มา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ตรงตรงตรง ไปไป ต่อตามมานะครับต่อ จัดกอง ต่อ จอดรถก่อน ระวังขาเด้อ เนาะสันใหญ่ขนาดเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับเชือกเลยไฟช็อตได้ลงมา เออไฟบ่กินบ่รุ่นนี้บ่
รุ่นนี้เขากิน
เออ คืออยู่เคยมาบ่กินมาดึงลงมา เออ เอาบ่ ขามา
เอาลง
เอาบ่ได้
บ่ลงไหน
ลงเลย
เอาไปคืนเขาไปคืนกองทุนบ่เอาคืนแต่ถังเอาไป
กองทุนเลย
บ่ไว้เขานั่งบ่
ฮะบ่
จังไดนี่ ส่งเลยบ่เอาไปส่ง ไปคืนกองทุนหมู่บ้าน เออเอา
ไป ไปเปล่า
ไป